L ห้าสิบ ผม ผมซิ่งสเต็ปสองนะครับ ติดตั้งอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับผมเสียงก็วี้ดหวานหอนดุดันนะครับคันนี้เลือกเป็นท่อออกที่เดิมนะครับผม ปลายท่อก็เป็นงานสแตนเลสนะครับในชุดเลยนะครับผม ก็สำหรับคนที่ชอบแนวเสียงที่วี้ดหวานหอนดุดันนะครับผม ก็สเปคนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผม โทษ เจอกัน สำหรับการติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ถ้าว่ารถลูกค้าใส่สปริงอยู่แล้วก็จะง่ายนะครับผมก็สั่งเป็นชุดสำเร็จมาติดตั้งเองได้ ขั้นตอนจุดสำคัญจุดไหนก็จะมีบอกนะครับผม ก็จะมีบอกนี่ครับ อันนี้ก็เดินจากปากเทอร์โบมาเข้ากองเดิมนะครับ ก็อัดจากปากเทอร์โบมาเข้าคอยดีนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ ง่ายๆครับผม ถ้าลูกค้าพอเป็นช่างก็สั่งไปติดตั้งเองได้ครับผม ประมาณนี้เลย วิธีการติดตั้งไม่ได้ยากครับผม ขอแค่ว่ารถคันนั้นใส่สปริงอยู่แล้วไม่ยากเลยครับ คอท่อจะออกที่เดิมหรือออกข้างก็สั่งได้นะครับผม เพราะว่าอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ คอท่อเป็นเหล็กนะครับ แข็งแรงนะครับ ลดปัญหาแตกสันได้ดีเลยนะครับผม ก็หากสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบขอบคุณครับ